รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันในรายการพลังสหกรณ์อีกครั้งค่ะคุณผู้ชมคะตลาดน้ำไทรน้อยนั้นถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดนนทบุรีนะคะที่สถานที่แห่งนี้ก็มีสินค้าพื้นเมืองจำหน่ายมากมายทีเดียวค่ะและสถานที่แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะวันนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ตลาดน้ำไทรน้อยกันค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปเดินจับจ่ายซื้อของกันที่ตลาดน้ำไทรน้อยในวัดไทรใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ในอำเภอไทรน้อยนี้นะคะก็มีอาชีพเกษตรกรรมค่ะ เนื่องมาจากความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาตินั่นเองและเพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนนะคะให้เกิดรายได้กับประชาชนเขาก็มีการเพิ่มตลาดจำหน่ายสินค้าซึ่งเป็นผลผลิตทางการเกษตรของชาวบ้านในท้องถิ่นนั้นค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมอาชีพและเพิ่มพูนรายได้รวมทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อีกด้วยล่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ ขอนำท่านได้เยี่ยมชมนะครับ สถานที่สำคัญของชาวไทรน้อยก็คือตลาดน้ำไทรน้อยนะครับตลาดน้ำไทรน้อยนั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอไทรน้อยในเชิงอนุรักษ์นะครับผู้บ้านคู่เมืองของชาวไทรน้อยอยู่กับวัดไทรใหญ่นะครับและที่สำคัญเดี๋ยวจะพาท่านไปนมัสการหลวงพ่อทองคำนะครับก็ขอขอเรียนเชิญเลยนะครับ ก็ขอเรียนเชิญ มานมัสการหลวงพ่อทองคำในโบสถ์เลยนะครับ ครับนี่คือน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาและเชื่อว่า เป็นสิริมงคลและก็สามารถรักษา โรคภัยไข้เจ็บบางสิ่งบางอย่างได้ อย่างน่าอัศจรรย์นะครับ ผมต้องลองนะครับ พาหนะนะครับที่จะพาพวกนักท่องเที่ยวนะครับไปเยี่ยมชมสวนเกษตรในเชิงอนุรักษ์นะครับของโครงการตลาดน้ำของวัดสยามอำเภอไทรน้อยเนี่ยแหละครับเขาเรียกว่ารถกระแทะครับ ใช้เป็นพาหนะนะครับในการ ใช้บรรทุกผู้โดยสารไปเยี่ยมชมกับสถานที่ต่างๆนะครับ
ก็เคยแนะนำเรื่องตลาดน้ำไทรน้อยว่านี่คือเป็นกลุ่มเกษตรกรของอำเภอไทรน้อย ที่เป็นชาวนาและก็เป็นสมาชิกของสหกรณ์การเกษตรไทรน้อยเป็นส่วนใหญ่ ที่นำสินค้ามาขายที่นี่นะฮะที่ผลิตออกจากสวนแล้วและตรงนี้จะเป็นตลาดศูนย์กลางแล้วเราเปิดจำหน่ายสินค้าที่นี่ไม่มีเป็นธุรกิจ เราเปิดให้ทุกคนเนี่ยได้มาขายของเพื่อหารายได้เสริมแล้วก็ตรงนี้เราจะไม่คิดว่าเป็นเก็บเป็นเสียค่าอะไรนะจะเป็นค่าบำรุงเฉยๆเท่านั้นเองนะครับ คือลุงติ๊ดนะครับเนี่ยฮะผักปลอดสารพิษแล้วก็เป็นเกษตรกรดีเด่นแล้วก็เป็นสมาชิกสหกรณ์การเกษตรไทรน้อยด้วยก็มาขายอยู่ที่นี่มาเป็นเวลาห้าปีแล้ว
เราเน้น ปลูกเองขายเองอะ ไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลาง และเราเน้นปลอดภัยจากการกินเนี่ยพูดง่ายผักเรามีคุณภาพ ถึงเราขายถูก เราก็ ก็มีกำไรอ่ะเราเราผลิตเอง
ฉะนั้นท่านที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่กรุงเทพอยู่ไกลๆที่ไหนอยากจะมาซื้อของจาก ตัวแทนจากเกษตรโดยตรงแล้วก็สินค้าราคาถูกนำมาเที่ยวได้เลยที่ตลาดน้ำไทรน้อยวัดไทรใหญ่ก็เรามีสินค้าราคาถูกแล้วก็จำหน่ายสินค้าวันเสาร์วันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลาโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น นะมาสะดวกสบายครับนะฮะ
หลังจากที่เราแวะไปนมัสการหลวงพ่อทองคำและจับจ่ายซื้อผักผลไม้ที่ผู้ผลิตปลูกขายเองที่ตลาดน้ำไทรน้อยกันแล้วนะคะ เราก็แวะมาที่สวนสินธุสะอาดบอนสีกันบ้างค่ะซึ่งที่นี่นะคะก็มีบอนสีลายสวยๆอย่างนี้ค่ะและแถมยังมีไม้ประดับประเภทอโกลิมาอีกหลายชนิดเลยล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นแก้วกาญจนาคุ้มเกล้าเจ้าสัวและอีกมากมายทีเดียวนะคะ และที่สำคัญไม้ประดับของที่นี่นอกจากจะนำไปวางขายที่ตลาดน้ำไทรน้อยแล้ว ก็ยังส่งไปขายไกลถึงประเทศอินโดนีเซียอีกด้วยค่ะ
ก็มาขายที่นี่ห้าปีกว่าแล้วครับก็ดีมาก จากที่มันที่คนชาวบ้านไม่เคยมีต้นไม้มาขายก็ไม่ได้มาขายที่นี่ ก็ดีมากอะให้ประชาชนมีมีรายได้อะ มีรายได้กับทุกทุกคนอะจากมีสวนมะม่วงมะพร้าวมะกล้วยเนี่ย ไม่ก็ไม่เคยขายได้ก็มาขายได้ก็ขายดีทุกอย่างแต่ขายถูก เพราะที่นี่ไม่ได้ขายแพง ก็ปลูกทำมาโกมันนิมาเนี่ยแล้วก็ปลูกบอน แล้วก็ไม้ใบนี้ก็ทำนี้ก็ทำเองนี่ไม้ผสมเองเนี่ยทำนี้ครับไม้เม็ดเนี่ยผสมใช้เม็ดเขี่ยแล้วก็แค่หน่อมาแบบเนี้ยมันจะมีหน่อใช่ไหม พันธุ์ก็เพาะเองบ้างผสมเองบ้างเยอะหมดเนี่ยที่แรกมันชื่ออโกลิมาตอนหลังเขามาราชทานชื่อหยกกันไอ้แก้วกาญจนามันสีทั้งหมดเลย อย่าไปดูต้นเล็กดูการปลูกก็ได้การปลูกเนี่ยเช้า มันเช้านี้ต้องปลูกมานี่ใส่ตู้มาเนี่ย ใช้ก็ใช้ดินใช้ดินก็ผสมใบก้ามปูแล้วก็ปลูก ต้นต้นขนาดนี้อ่ะ ต้นขนาดนี้ ต้นเล็กเนี่ยแล้วก็ปลูกใส่กระถาง แล้วก็มาใส่ตู้นี้ ห่อพลาสติกเพื่อไม่ให้ตัวแมลงกินไง ยังปลูกไม่เต็มครับยังปลูกไม่เต็ม พอพอนี่พอนี่ปลูกได้เดือนหนึ่งใช่ไหมพอได้เดือนหนึ่ง หน่อผ่าหัวนี่พอได้พอได้เต็มก็มามาใส่อย่างนี้นี่เอาออกขายได้แล้ว นี่ภายในสามสิบวันสามสิบห้าวัน ตัวนี้ส่งสี่สิบบาทห้าสิบบาท อ่าแล้วก็มันเยอะเยอะมากผมทำส่งอินโด ก็ใหญ่ที่สุดอะในเนี้ยของอำเภอไทรน้อยเนี่ยจังหวัดนนท์เนี่ย นี่ก็ก็เรื่องเงินเรื่องเงินพวกข้าวสารพวกอะไรทุกอย่างอะที่สหกรณ์อย่างเดียวเพราะไม่ว่าจะตังไม่ว่าอะไรอะแล้วก็เอาสมาร์ทเอาสหกรณ์แล้วก็ได้มาแล้วก็ใช้ไปตั้งแต่รุ่นปู่อะ ดีกว่าครับเพราะสหกรณ์มันถูกกว่าเดี๋ยวมันดีกว่าทุกอย่างอะดีกว่าเช็คดีกว่าอะไรรัฐบาลใช่ไหมมันก็แน่นอนอยู่แล้ว
จากนั้นนะคะ ดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาแวะชมอาชีพการปลูกบัวบก ซึ่งเป็นบัวบกสดๆจากแปลงปลูกของคุณลุงสงวนศรีจำปาทองค่ะ คุณลุงสงวนก็ได้เล่าให้ทีมงานพวกเราฟังว่าได้ปลูกใบบัวบกมาเกือบสิบปีแล้วล่ะค่ะ เก็บใบบัวบกมาทำเป็นกำๆใส่ถุงไว้ สะอาดสะอ้านทีเดียว รอพ่อค้ามารับถึงที่เลยค่ะ
ก็อย่างอื่นมันก็ต้องฟื้นดินใหม่นี่ปลูกใบบกมันไม่ต้องฟื้นดินไง ปลูกแล้วก็แล้วกันนี่สิบปีแล้วนี่ปลูกไว้ ไม่ต้องฟื้นดินใหม่เลย น้ำท่วมก็พอน้ำลดก็ขึ้นเองอะ ประมาณนัก งานกว่าสองงานสองงาน เมื่อก่อนก็ทำพวกใบกะเพราหัวละพามกัน ปลูกไปผักกระเจี๊ยบ นั่นโอ้โหมันแดดก็ร้อนผักกระเจี๊ยบมัน มันคันด้วยผักกระเจี๊ยบ ขายก็เขาก็มารับเอง แม่ค้าก็มารับ ตอนเย็นก็มารับเองไทรน้อยสหกรณ์ไทรน้อยเออกู้เงินสหกรณ์ใช้ปุ๋ยสหกรณ์ ก็เป็นสมาชิกเก่า ชาวบรรณกิจอะไรก็เป็นบ้าง
ที่นี่ก็คือกลุ่มอาชีพสหกรณ์ผู้ผลิตขนมอบค่ะที่กลุ่มนี้นะคะเขารวมตัวกันเพื่อผลิตขนมอบส่งขายตามท้องที่ในจังหวัดนนทบุรีค่ะ ซึ่งขนมอบของที่นี่นะคะก็มีทั้งขนมปังกรอบเค้กกล้วยหอมและขนมปังรสชาติต่างๆมากมายค่ะ ซึ่งนอกจากอร่อยแล้วนะคะก็ยังทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นด้วยค่ะ
แล้วคราวนี้พอหลังจากที่น้ำท่วมแล้วเพื่อนๆในกลุ่มอ่ะ ธรรมดาจะปลูกผัก แล้วเขาไม่มีรายได้เราก็เลยชวนเขามาทำขนมปังแล้วก็เลยเริ่มฝึกมารวมกลุ่มกันแล้วก็ ของงบโดย สหกรณ์ช่วยสนับสนุนก็เลยเริ่มทำขนมปังกรอบสมุนไพรแล้วก็ มีจะมีเค้กกล้วยหอม แล้วก็ขนมปังกรอบสมุนไพรนะคะมีขนมปังกรอบสมุนไพรที่แบบ ขึ้นชื่อในกลุ่มมันจะมีงาขาวงาดำแล้วก็กระเทียมแล้วก็ใบโหระพาคือเราจะพยายามเน้นเรื่องสมุนไพร คือส่งตามร้านในหมู่บ้านแล้วก็จะมีตลาดน้ำแล้วก็ไปขาย ตลาดนัดแบบที่สุวรรณภูมิแล้วก็ตัวจังหวัดมั่งจังหวัดนนท์ค่ะตอนนี้เป็นอาชีพหลักเลยรายได้ก็อย่างค่าจ้างแรงงานนี่จะเป็นชั่วโมงอย่างปลายปีผลกำไรเราก็จะปันผลส่วนหนึ่งให้ให้ให้คนในกลุ่มคือทางสหกรณ์เขาจะมาแบบคอยควบคุมการทำบัญชีให้เรา คือให้ระบบบัญชีแบบง่ายๆ
ครอบครัวเรามีความสุขได้เพราะการออมครับ
ชุมชนเราเข้มแข็งขึ้นได้เพราะรู้จักออมด้วยวิธีการสหกรณ์ครับ
สหกรณ์เครดิตยูเนียนเป็นสถาบันการเงินและสวัสดิการของชุมชนเพื่อชุมชน ช่วยให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง
คุณผู้ชมคะการที่เกษตรกรและชาวบ้านที่นี่เขารวมตัวกันได้อย่างเหนียวแน่นนะคะก็ด้วยความช่วยเหลือจากสหกรณ์การเกษตรไทรน้อยจำกัดนั่นเองค่ะจึงทำให้เขามีเงินทุนในการประกอบอาชีพด้วยนะคะนอกจากเงินทุนแล้วสหกรณ์แห่งนี้ช่วยเหลืออะไรสมาชิกอีกเราต้องไปติดตามค่ะ คุณผู้ชมคะสหกรณ์การเกษตรไทรน้อยจำกัดได้จัดธุรกิจต่างๆเพื่อให้บริการกับสมาชิกหลายอย่างทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสินเชื่อรับฝากเงินการตลาดการรวมซื้อรวมขายรวบรวมข้าวเปลือก ยังมีการรวมตัวกันซื้อปุ๋ยซื้อยาแล้วก็ยังมีการเชื่อมโยงเครือข่ายกับสหกรณ์การเกษตรในภาคอีสานอีกด้วยนะคะ
กรณ์การเกษตรไทรน้อยจำกัดนั้น ครับเริ่มจดทะเบียนนะครับ ณวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดครับเป็นการรวมสหกรณ์ทางการเกษตร กับสหกรณ์ผู้ใช้น้ำสหกรณ์ดอนมะเกลือเข้าด้วยกันนะครับ สมาชิกแรกเข้าก็มี หกถึงเจ็ดร้อย ครอบครัวนะครับ และปัจจุบันนะครับมีสมาชิกทั้งสิ้น นะครับประมาณ สองพันเจ็ดสิบเก้า ส่วนใหญ่ทำการเกษตรในประเภททำนาครับ แล้วก็มีบ้างประเภททำสวนทำไร่เรามีการให้การบริการสมาชิกถึงบ้านสมาชิกนะครับโดยไม่คิดค่าขนส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับปริมาณธุรกิจโดยรวมๆทางด้านการตลาดก็ ปีละประมาณ สี่ถึงห้า ล้านบาทนะครับ ในเรื่องของการรับฝากเงินแล้วก็มีธุรกิจรับฝากเงิน ก็ รับฝากเงินจาก สหกรณ์อื่นก็ดีจากสมาชิกสหกรณ์ทั่วไปก็ดี นะครับก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาทครับ ต่อปีนะครับ
เป็นมาประมาณสัก สิบปีน่าจะได้ ทำนา ทำอยู่สามสิบแปดไร่ ก็เอาปุ๋ยเอายาแล้วก็ ข้าวสงข้าวสารนี่ก็เอาบ้างไม่เอาบ้างอะนะแต่เอาปุ๋ยเอายาในประจำแหละ สะดวกมากแล้วดอกมันถูกใช่ไหมนิดเดียวเขานิดเดียวแบบช่วยเหลือชาวนา แต่ถ้าไปเอาตามเจ๊กเนี่ยโอ้โห หน้าหนึ่งหลายพันเลยนี่เสียไม่กี่ร้อยหรอกถูก มีแต่คนชมนะว่าและบริการก็ดี มาปุ๊บปั๊บก็ได้ไม่ไม่ช้าไม่ช้า
นอกจากนี้ก็ยังส่งเสริมกลุ่มอาชีพต่างๆเพื่อหางานหารายได้ให้กับสมาชิกสหกรณ์อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะสหกรณ์การเกษตรไทรน้อยจำกัดยังคอยดูแลชุมชนรอบๆสหกรณ์ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเยาวชนรวมไปถึงวัดวาอารามต่างๆอีกด้วยค่ะ
โครงการส่งเสริมให้ให้เยาวชน โดยเฉพาะนักเรียนในโรงเรียนเนี่ยส่งเสริมในเรื่องของการออมทรัพย์นะครับจัดกิจกรรม มีการโครงการอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนนะครับมีการมอบ อ่า ทางด้านข้าวสาร นะครับข้าวสารบริจาคให้กับโรงเรียนเอ่อเราเราได้มีการทอดผ้าป่านะครับร่วมทอดกฐินทอดผ้าป่าทุกๆปี ในส่วนของวัด
การดูแลรักษาคุณภาพชีวิตของสมาชิกนะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สหกรณ์แห่งนี้ได้กระทำเพื่อความกินดีอยู่ดีของสมาชิกซึ่งก็จะมีให้ในรูปของสวัสดิการต่างๆค่ะ
เราจะเน้นในเรื่องของสมาชิกที่ทำ มีส่วนร่วม ธุรกิจกับสหกรณ์เป็นหลักอะค่ะก็โดยวิธีการที่ใช้การจัดชั้นเข้ามาช่วยอย่างเช่นสมาชิกชั้นหนึ่งเนี่ย เราก็จะทำการลดดอกเบี้ยให้ นะคะหนึ่งบาทช่วยในเรื่องของค่ารักษาพยาบาล นะคะ ทำประกันชีวิตให้ นะคะ ถ้าเกิดสมาชิกเกิดภัยพิบัติต่างๆเนี่ยค่ะเราก็จะช่วยในเรื่องของ เงินสดในวงเงินไม่เกิน สามพัน บาท นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังคืนให้ในรูปของคูปองคูปองซื้อสินค้า สมาชิกประสบภัยน้ำท่วมอะไรต่างๆเนี่ยค่ะสหกรณ์ก็จะมีการลงไปเยี่ยมเยียนสมาชิกถึงที่บ้าน ตรงนี้ที่ที่ช่วยเหลือในเรื่องชดเชยเรื่องดอกเบี้ย แล้วก็สหกรณ์ก็ขยายระยะเวลาการชำระหนี้ออกไปอีกสามปี
ตอนน้ำท่วมเหรอคะ ก็มีชดเชย ที่บ้านโดนค่ะ ก็มีสวนมีนาแล้วก็บ่อปลาเสียหายมันท่วมไปหมดยังไม่มีอะไรเหลือ ท่วมประมาณสามเดือน สหกรณ์เหรอฮะ ก็ช่วยเงินน้ำท่วมก็บ้านละสองพัน แล้วก็เราเป็นหนี้อยู่สหกรณ์เขาก็ใช้ดอกให้ค่ะเราไม่ต้องใช้ดอกเขา ก็เป็นสมาชิกก็อุตส่าห์แนะนำแถวชาวบ้านเขาอะว่าให้เข้าสหกรณ์มันดี เวลาเป็นอะไรเพราะแถวนี้น้ำมันจะท่วมประจำ ปลายปีเมื่อปีที่แล้วได้สามพันกว่าปันผล อ่าซื้อปุ๋ยซื้อยาแล้วก็ขายข้าวสารให้สหกรณ์
คุณผู้ชมคะการที่สมาชิกของสหกรณ์แห่งนี้มีคุณภาพชีวิตที่ดีก็เนื่องจากว่าสหกรณ์ให้ความสำคัญและถือว่าสมาชิกนั้นเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดในสหกรณ์นั่นเองค่ะและนอกจากนี้นะคะเรื่องของการให้การศึกษาอบรมนั้นก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งนะคะดังนั้นทางชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยจึงได้ร่วมกับกสนนะคะจัดหลักสูตรอบรมขึ้นค่ะรายละเอียดของหลักสูตรนี้จะเป็นอย่างไรติดตามกันได้ในช่วงของเครดิตดีนะคะ
ช่วงเครดิตดี สนับสนุนโดย ชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยจำกัด เป็นสถาบันกลางของขบวนการเครดิตยูเนียน เพื่อพัฒนาคนเศรษฐกิจและสังคม
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดเพชรบุรีและเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมสหกรณ์เครดิตยูเนียนหนองกระทุ่มพัฒนาจำกัดกันค่ะเพราะว่าเราจะลงไปดูโครงการดีๆที่ทางชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยจำกัดเขาไปร่วมกับสำนักบริหารงานการจัดการศึกษานอกโรงเรียนหรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อของกศนนั่นเองนะคะจัดโครงการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ความร่วมมือจัดการศึกษานอกโรงเรียนเพื่อเป็นการยกระดับการศึกษาให้กับบรรดาเหล่าสมาชิกของสหกรณ์เครดิตยูเนียนกันนะคะ
เรามีหลักคิดอยู่ที่ว่าอะไรที่สมาชิกหรือว่าผู้เรียนที่มาเรียนในหลักสูตรเนี่ยมีความรู้เดิมอยู่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความรู้นั้นได้มาจากการเรียนรู้ด้วยตัวเองการฝึกอบรมอะไรก็แต่ เราจะ นำความรู้นั้นมาเทียบโอนไม่ต้องเรียนใหม่ อันนี้เป็นการล่นระยะเวลาเรียน ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักที่เราจะ เอาหลักสูตรที่ ชุมนุมสหกรณ์เนี่ยดำเนินการฝึกอบรม สมาชิกมาดูว่าหลักสูตรเหล่านี้จะมาเทียบโอนเข้าสู่หลักสูตรของการศึกษานอกเรียนได้อย่างไรบ้าง
จังหวัดเพชรบุรีก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดเป้าหมายค่ะ เพราะว่าในจังหวัดนี้มีจำนวนสมาชิกสหกรณ์เครดิตยูเนียนกว่า หนึ่งแสน คนทีเดียวค่ะ และด้วยความประสงค์ที่จะให้สมาชิกสหกรณ์เครดิตยูเนียนนั้นมีพื้นฐานในเรื่องของการศึกษาระดับเดียวกันนะคะ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเราตั้งเป้าไว้ว่าไม่น้อยกว่า สี่หมื่น คนค่ะ ซึ่งจากการตั้งเป้าครั้งนี้ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งทีเดียวละค่ะ จากทางศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
สนใจสิเพราะว่าแบบว่ามันใกล้บ้านอะไรเงี้ยก็อย่างน้อยก็จบหกก็ยังดีเดี๋ยวจะให้ลูกชายมาเรียนด้วยลูกชายยัง ยังเพิ่งจบสาม
ที่ว่าไม่ได้เรียนให้ให้ให้เขาไม่เรียน